สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 30 นะครับผมมีนาคม 2514 นะครับผม วันนี้มาอยู่ที่ร้านโซลาร์เซลล์นะครับผมร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับผมราคาส่งราคาถูกๆนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมจะอยากจะสั่ง ไปติดตั้งเองครับผมมีต้นทุนน้อยๆอยากจะได้เป็นของราคาส่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มโจไดนะครับผมแฮนโดโลมิตซูแม็กครับผม LV Top Sun นะครับผมแผงนะมีเป็น poly mono half cell full cell มีหมดทุกอย่างนะครับผมที่นี่เป็นสินค้าราคาส่งราคาโรงงานราคาไม่แพงนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมสินค้าหน่อยว่าวันนี้มีอะไรด้วยนะครับผมหลักๆเลยเอาเป็นเรื่องแผงโซลาร์เซลล์หน่อยนะครับผม FC หลายๆท่านเนี่ย อยากจะซื้อไปสั่งแล้วติดตั้งเองบางทีมาซื้อกับผมแล้วแพงนะครับผมเพราะว่าผมจะขายแพงนะครับผมเพราะว่าผมขายถูกผมก็ไม่รวยนะครับผมอยากได้ถูกเดี๋ยวผมพามาดูนี่นะครับผม เอาแผงโซลาร์เซลล์ราคาโรงงานนะครับผมเอามาดูตัวนี้ก่อนอันนี้เป็นแผง mono half cell นะครับผม390 วัตต์ อันนี้ราคาหลัก 3,000 ต้นๆนะครับผม 3,000 ต้นๆนะครับผมรวมส่งนะ 3,000 ต้นๆนะครับผมอาจจะเป็น 3,000 ปลายๆอย่างนี้นะผมแต่ยังไม่บอกราคาเต็มนะเพราะว่า สินค้าในร้านเยอะถ้าบอกราคาอาจจะทั้งวันนะครับผม แล้วปั๊มมียี่ห้ออะไรด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเลย ครับผมส่วนในตัวปั๊มก็จะมีเป็นยี่ห้อนะครับผมของโจไดนะครับผมมีทุกยี่ห้อที่เป็นปั๊มโซล่าเซลล์นะครับผมมีอยู่ที่นี่หมดนะครับผมเดี๋ยวบอกข้อแม้ในการสั่งซื้อสินค้าจากผมหน่อยนะครับผมถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้าในคลิปนี้นะครับผมข้อแรก1รับประกัน2 ปีนะครับผมมีปัญหา ดูแลให้แต่จะไม่มีช่างไปดูแลนะครับผมสินค้าที่นี่จะเป็นราคาส่งนะครับผมสินค้ามีปัญหาคือท่านส่งมาแบบนี้นะครับผมจะมีทีม service คอยซ่อมให้ส่งสินค้ากลับไปให้คืนนะครับผมไม่ต้องกลัวว่า จะซื้อไปแล้วทิ้งนะครับผมซื้อของจากผมแต่จะไม่มีช่างวิ่งไปดูแลเหมือนซื้อของเต็มราคาจากผมนะครับผมอันนี้จะขายเป็นในราคาส่งนะเป็นในราคาโรงงานนะครับผมเป็นปั๊มโจไดอย่างนี้นะครับผม AC DC DC นะครับผมเดี๋ยวพาชมหลายๆยี่ห้อ ผมเป็นของ Handolo AC DC นะครับผมเป็น DC อย่างเดียวนะครับผม มีทุกยี่ห้อนะครับผม LV Top Sun นะยี่ห้อ Mitsumax นะครับผมดูดลึกดูดตื้นนะครับผม100 200 300 เมตรนะครับผมมีหมดทุกอย่างนะครับผมสินค้าที่นี่ราคาส่งนะครับผม เดี๋ยวเกิดราคาสำหรับปั๊มแต่ละรุ่นแต่ละตัวสักตัวละ1ราคาเนาะครับผมเอาเป็น750 วัตต์ของโจไดก่อนครับผมเป็นของโจไดก่อนอันดับแรกเบอร์1ของประเทศไทยนะครับผมเอา ราคาหมื่นต้นๆนะครับผม750 วัตต์ 11,500 บาทนะครับผมเอาไปติดตั้งเองเลยนะครับผม 11,500 บาทของโจได เมื่อกี้ไปโจไดแล้วคราวนี้มาเป็นของแฮนโดโลนะครับผมแฮนโดโลเอาเป็นตัวเอา DC กับ AC เอาบอกตัว 1,500 วัตต์แล้วกันคือตัว2แรงนะครับผม AC DC 1,500 วัตต์ของแฮนโดโลนะครับผม 14,900 บาทนะครับผมส่งฟรีนะครับผมเก็บตังค์ปลายทางนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับ750 วัตต์ของแฮนโดโลนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม 9,500 บาทนะครับผม สินค้าที่บอกไปทุกอย่างอ่ะซื้อไปก็จะได้เป็นกล่อง control เป็นกล่องไม้ไปแบบนี้เลยนะครับผมไปหาซื้อสายไฟซื้ออุปกรณ์ต่อเองนะครับผมราคาถูกๆฝั่งนี้ก็จะมาเป็นของ LV Top Sun ของ Virgin นะครับผมของเสียนิวัฒน์กรุงงอนนะครับผมของ Virgin นะครับผมเอาราคาไม่แพงนะครับผมอันนี้ก็เป็นปั๊มของ LV Top Sun นะครับ750 วัตต์ 1,500 2,200 นะครับผมดูดลึก100 เมตร 50 เมตร ถึง 200 กว่าเมตรนะครับผมลงได้ตั้งแต่บ่อบาดาล3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วลงได้ทุกตัวนะครับผมที่นี่มีครบหมดนะครับผมทุกอย่าง แล้วการสั่งซื้อสินค้ากับผมนะครับผมก็คือโทรมาสั่งแล้วก็โอนเงินนะครับผมหรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับผมมีทั้ง2อย่างนะครับผมเป็นสินค้าราคาส่งนะครับผมจะรับประกันสินค้าเนี่ย2 ปี แต่จะไม่มีช่างไปดูแลนะครับผมหมายถึงว่าเราขายไปในราคาถูกก็คือเวลามีปัญหาก็ส่งกลับมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กล่องมีปัญหานะครับผมปั๊มมีปัญหาแบบนู้นนะครับผมลูกค้าก็ส่งกลับมาเราก็ทำการเคลมการซ่อมให้นะผมแล้วก็ส่งกลับคืนไปให้นะครับผม การซื้อการขายเป็นแบบนี้นะครับผมจะแตกต่างจากที่ซื้อไปเป็นชุดนะครับผมราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าก็จะมีทีมช่างคอย service ให้นะครับผมถ้าซื้อของจากผมเนี่ยราคาอาจจะสูงนิดแต่ว่าผมจะมีช่างบริการซ่อมให้ถึงบ้านนะครับผม หรือว่าท่านไหนสั่งไปแล้วนะครับผม ไม่ถูกใจครับผมถ้าซื้อเป็นชุดแพงๆหน่อยผมก็จะมีคอย service หมายถึงเปลี่ยนสินค้าได้นะครับผมแต่ถ้าสั่งอย่างนี้นะผมแนะนำนะครับผมคือตัดสินใจในการเลือกซื้อดีๆนะครับผมดูให้มั่นใจก่อนว่าเราจะเอาปั๊มกี่แรงเอาแผงกี่แผงใช้กี่วัตต์นะครับผม บางท่านอาจจะสั่งไปแล้วปรากฏว่าน้ำไม่แรงจะมาขอเปลี่ยนตัวปั๊มเปลี่ยนตัวกล่องไม่ได้นะครับผมไม่ให้เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าเราจะขายเป็นในราคาถูกคือราคาโรงงานนะครับผมเพื่อเกษตรกรเนี่ยเพื่อเพื่อนๆนะครับผม หรือว่าท่านไหนนะครับผมที่มีปั๊มไฟฟ้าใช้อยู่แล้วนะครับผมแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นโซล่าเซลล์แต่ไม่อยากเปลี่ยนปั๊มนะครับผมอ้าววันนี้ให้ดูเนี่ยครับผมเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมของ UMC INVT นะครับผมราคาถูกๆใช้แผงโซล่าเซลล์6แผง8แผง4แผงนะครับผมมีปั๊มตัวเดิมซึ่งเป็นปั๊ม AC เนี่ยซื้ออินเวอร์เตอร์ตัวนี้เข้าไปซื้อแผงเข้าไปนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผมเอาราคาไม่แพงนะครับผมหมื่นต้นๆนะครับผม มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับผม มีหลายราคาครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่พวกอินเวอร์เตอร์นะครับผมแบตก็เป็นแบต diff เจลนะครับผมอย่างงู้นนะครับผม เป็นพวกสายแผงนะครับผมหรือว่าจะเป็นร้านค้าท่านไหนนะครับผมอยากจะเป็นตัวแทนนะครับผมจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์แล้วยังไม่มีที่สั่งซื้อนะครับผมที่นี่มีจบครบทุกอย่างนะครับผมทั้งแผงทั้งปั๊มนะครับผม ทุกอย่างรับประกันทุกอย่างนะครับผม2 ปี